สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายความสามารถของชิโนบุตัวเก่านะครับผมซึ่งตอนนี้มีชิโนบุตัวใหม่มานะครับ แต่ว่าความสามารถก็คือเหมือนกันครับ เป็นการรักษาเพื่อนๆเหมือนกันครับ แต่ชิโนบุใหม่เนี่ยจะมีเพิ่มเติมในส่วนของลด พลังโจมตีของศัตรูนะครับที่จะมาตีเรานะครับอ่ะส่วนชิโนบุเก่าเนี่ยมียังไงบ้างเรามาดูกันนะครับ ผมทำชิโนบุเก่านะครับเป็น สิบเอ็ด ดาวนะครับ บอกได้เลยครับว่าชิโนบุเก่าก็ยังคงเป็นตัวที่ดีอยู่นะครับ ในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะมีชิโนบุใหม่มาแล้วนะครับ ก็เรามาดูกันครับว่าเพื่อนๆคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูในส่วนของท่าไม้ตายนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ต่อศัตรูแบบสุ่ม สี่ ตัวนะครับ ผมไม่อยากที่จะให้เพื่อนๆมองว่าพลังโจมตีของชิโนบุเนี่ยมันน้อยนะครับ เพราะว่า มันเป็นสายสนับสนุนนะครับ ซึ่งการโจมตีมันมันน้อยอยู่แล้วนะครับ เรามาดูเรื่องความสามารถในการรักษาเน้นๆครับสำหรับตัวชิโนบุตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับรักษาทุกตัวนะครับเหมือนกับ เหมือนรักษานะครับก็คือพลังโจมตีของชิโนบุเองนะครับ ก็คือบวกไป สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การรักษาเพื่อนๆทุกตัวนะครับในเป็นเวลา ห้า turn นะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการรักษาของทีมอย่างถาวรคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหมือนกับพลังโจมตี สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณเหมือนกับแบบอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มไปอีกนะครับ ก็จะได้รับการรักษาเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็เยอะนะครับ ถ้าหากว่าตอนนี้ชิโนบุของผมเนี่ยก็คือพลังโจมตีคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสอง นะครับ หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าฮิลมาเนี่ยก็ประมาณ สองแสน สามแสน ได้นะครับ ก็คือถือว่าเป็นตัวที่ฮิลเยอะมากๆนะครับ เอามาดูในส่วนของ skill ติดตัวกันครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพิ่มไปอีกนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส พี ห้าสิบ เอ้ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมีบล็อกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ การบล็อกเนี่ยผมมองว่าเหมือนบล็อกเหมือนกับเปอร์เซ็นต์เหมือนกับทำให้เหมือนกับศัตรูพลาดเหมือนโดน damage ศูนย์ damage ลดลงนะครับ ก็คือจะช่วยเหมือนกับทำให้ชิโนบุยืนได้นานขึ้นนะครับ อ่ะ มาอยู่ในส่วนของการโจมตีนะครับ ทักษะโจมตีปกตินะครับ หรือทักษะปกตินะครับ ก็คือเป็นการโจมตีพื้นฐานนะครับ เมื่อใช้การโจมตีพื้นฐานเนี่ยนะครับ โจมตีปกติเนี่ยนะครับ คุณจะได้รับการโจมตีของคุณเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลาสาม turn นั่นหมายความว่าพลังโจมตีของเพื่อนๆก็จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การรักษาที่ได้รับเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ในส่วนของในเวลาเดียวกันนะครับ คุณและเพื่อนร่วมทีมสองคนที่มี เอส พี นะครับ น้อยที่สุดจะได้รับรักษาการรักษานะครับ สาม turn นะครับ ก็คือใช้ก็คือเหมือนกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะ อย่างเช่น อ่า ตอนนี้นะครับ เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็คือจะได้รับการรักษา หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน นี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ก็นะครับก็ ก็คือสาม สามตัวแหละคือเหมือนกับชิโนตัวชิโนบุเองนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมสองคนที่มี เอช พี น้อยที่สุดนะตอนนี้อาจจะเป็นแบบว่า เอช พี เหมือนกับลดลงไปเยอะนะครับก็จะได้รับการรักษานี่ก็คือสามารถยื้อชีวิตได้นะครับ เอามาดูในส่วนสุดท้ายนะครับในส่วนของพลังแฝงนะผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อ เหมือนกับช่วยนะช่วยเพื่อนช่วยนะก็คือทุกครั้งที่พันธมิตรเสียชีวิตนะครับจะเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาของทีมทั้งหมดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาเพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพิ่มแล้วเพิ่มอีกนะครับเป็นเวลาห้า turn นะครับและการรักษา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับเหมือนกับเขาเรียกว่านะ เพิ่มนะครับเพิ่มการรักษานะครับในเวลาห้า turn เนี่ยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม เพิ่มในเพิ่มในส่วนนี้ก็คือสองเท่าของ Attack นั่นเองนะครับก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าอืมก็ถือว่าเยอะนะนะครับ เอ่อจริงๆแล้วผมอยากจะมองแบบนี้ครับชิโนบุอันนี้นะครับถึงแม้ว่าชิโนบุใหม่นะผมไม่อยากไปเปรียบเทียบกับชิโนบุใหม่เพราะว่าอันนี้มันชิโนบุใหม่มันครบเครื่องมากๆนะครับแต่ว่าชิโนบุเก่าเนี่ยก็ยังคงเป็นชิโนบุที่รักษาทีมได้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลองมาอยู่มาลงนะลงลงเหมือนกับเขาเหมือนกับว่าอะไรนะ มาตีเพื่อนๆกันก่อนนะครับสักเล็กน้อยนะครับว่าความสามารถของชิโนบุเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับ เอ่อผมหาก่อนนะ อ่ะผมจะไม่เอา ถ้าทีมซาเนมิมันก็ อาจจะตายเกลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาก่อนนะหาหาเปิดเพลงนิดนึงนะ อ่ะมานี่ก่อนก็ได้ทีมนี้ก่อนก็ได้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่ามัน ชิโนบุมันดียังไงนะครับ เออเอานี่ก่อนก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเหมือนกับรีวิวโซชิโนบุนะว่ามันเป็นยังไงก็ทางทางฝั่งเขาก็เหมือนกันนะครับทางฝั่งเขาก็มีชิโนบุเหมือนกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็จะฮิวเห็นไหมครับสามแสนนะสามแสนนะครับก็จะฮิวเยอะนะครับเยอะมากนะครับ การมีโทโมยะก็จะช่วยทีมถึกขึ้นนะครับ แล้วก็ไปลดเกรดไม้ตายศัตรูนะครับ โอ้ ชิโนบุของผมโดน มึนไปแล้วนะครับ นี่ครับ ผมโดนทำให้ประสิทธิภาพการลดลงนะครับ ประสิทธิภาพการรักษาลดลงจาก มูจิโร่นะครับ เดี๋ยวดูชิโนบุผมถ้าไม่ตายนะครับ ว่าฮิวเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ โดนวิจิโร่ไปก็เหลือหก หกเท่าไหร่นะ หกพันเท่านั้นเองครับ แต่เพื่อนๆน่ะน่าจะได้หกแสนนะครับ เนี่ยมูจิโร่นี่คือเป็นตัวที่ ที่ตัดนะครับ ตัดฮิว แล้วก็เป็นตัวที่เหมือนกับจัดการตัวฮิวโดยเฉพาะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลงแบบไม่กี่ตัวให้เห็นชัดๆนะครับว่าชิโนบุเนี่ยนะครับ มัน มีความสามารถอะไรที่ ที่ดีนะครับ ที่มันควรที่สมควรที่อยู่ในทีมนะครับ ผมเอาทีมที่แบบ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาชิโนบุนะครับ กับ อ่ะแค่นี้กันแล้วกันนะครับ ก็คือเหมือนกับ แบบลงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วผมจะรอดไหมนะ เจอทีมแบบแบบนี้นะครับ ถ้ามีชิโนบุด้วยนะ แล้วก็มีเกียว เกียวเมครับ แล้วก็มีอาคาสาไฟนะ คอยต่อยอยู่นะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขอไป ไปเอาของนะครับ ใส่อาคาสะไฟก่อนนะครับ เอาของซานามิไปแล้วกันนะ อ่า มาดูกันครับว่า สามตัวนี่นะครับ จะสามารถสู้กับ หกตัวได้ไหมนะครับ อ่า มาดูกันครับ เพราะการรักษาของชิโนบุเนี่ยครับ ก็ตีธรรมดาเขาจะรักษาสามตัวใช่ไหม ผมก็เอามาลงสามตัวนะครับ นี่ครับเขาก็จะฮิวนะครับ การฮิวของชิโนบุเนี่ยก็คือเลือกเลือกตัวที่ เอช พี น้อยที่สุดในทีมสามตัวนะครับ นี่เห็นไหมครับ หกแสนนะครับ แต่ตัวชิโนบุเองโดนตัดเลือดจากมูจิโร่นะครับ ก็เลยเหลือแค่ หกพัน นะครับ ครับตัวชิโนบุเองเห็นไหมครับ คือเหมือนกับฮิลเป็นล้านเลยนะครับ ก็คือเก้า เก้าแสนนะครับ ก็เหมาะก็ผ่านไปแล้วนะ ในการรีวิวของชิโนบุนะ ชิโนบุผมก็ยังคิดว่าเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะ และอีกอย่างในชิโนบุผมอ่ะ ก็เหมือนกับเพิ่มนะ เพิ่มในส่วนของโทเค็น โทเคนโดนะครับ เพิ่มไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ของสวมใส่เนี่ยนะครับ ก็ ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือถ้าหากเพิ่ม Attack ให้ชิโนบุไปนะ ผมว่าเนี่ยครับ เครื่องรางเนี่ยครับ ไอ้ตรงเนี้ยเพิ่ม Attack นะครับ เพิ่ม เพิ่มในส่วน Attack ใน Artifact ไปเนี่ยครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของ การ heal ไปได้นะครับ ก็ยังไงขอฝากชิโนบุนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับ ในทีมอยู่นะตอนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าชิโนบุใหม่นะ มันจะมีความสามารถที่ครบเครื่องกว่านะครับ แต่ผมขอบอกอย่างนี้ครับ คือชิโนบุเก่าเนี่ย มันจะ กว่ามันจะเจอชิโนบุใหม่เนี่ยครับ ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าอีกหลายเดือนมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆยังเริ่มเล่นใหม่และยังไม่ถึงชิโนบุใหม่นะครับ ก็ควรที่จะมีติดนะครับ ติดไว้ในทีมอยู่นะครับ และในปัจจุบันก็ยังคงต้องมีอยู่นะครับ อาจจะคอมโบกับชิโนบุใหม่ก็ได้ เพราะมันลงสองตัวได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ combo กันการอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมเน้นย้ำอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอื่นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับผมจะคอยเหมือนกับว่ามาดูกันซิว่ามันสามารถช่วยเหลือกันได้ไหมนะครับไม่ใช่แค่ว่าตัวเดียวเนี่ยมันไม่สามารถเก่งได้ครับมันต้องมีตัว support คอยช่วยเหลือกันนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอฝากชิโนบุไว้ให้กับเพื่อนๆพิจารณานะครับว่าควรที่จะทำไหมนะครับยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะ ตอนช่วงเย็นๆนะครับสวัสดีครับ